วันนี้ ลาวพัฒนา วันพุธส่วนใหญ่เราจะปังพุธกับศุกร์เนาะจันทร์นี้เราตายเกือบทุกจันทร์เลย เราตายเกือบทุกจันทร์เลยแม่ เราโดนเกือบทุกวันจันทร์ คุณฝนสวัสดีค่ะ นั่นไง ตัวเดียวกันเลย จัดไปเลยพี่ฝนจัดไปเลย จัดไปเลยหวยหน้าไม่สดนี่ แก้มแดง ปัดแก้มอยู่นะแม่ ปัดแก้มอยู่แต่ว่าทาแต่กันแดดนะไม่ได้ลงรองพื้นทากันแดดแล้วก็ ปัดแก้มเลยทาแก้มเลย แล้วก็ทาปาก ถ้าวันนี้เราจะเอาชุดเดียวเลยล่ะชุดเดียวเลยนะ ชุดเดียวไปเลยอะ เนาะ ร้อนไหมร้อนแม่ สวัสดีค่ะอาจารย์แม่สวัสดีค่ะ ร้อน แม่ร้อน ถ้าวันนี้เราจะไปชุดเดียวเลยอะชุดเดียว จบ วันนี้ไม่มีใบน้ำตาลไม่มี คือ เน็ตที่ทูบอย่างเดียวเลยอะเพราะรู้สึกว่าทูบมา ไม่อยากให้ใบน้ำตาลอะ ผ่านใบน้ำตาลไปก่อนเนาะ เอาชุดเดียวแล้วก็แบบปัวๆเลยดีกว่า เอาชุดเดียวแล้วก็แบบปัวๆเลยดีกว่า สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วรอแป๊บหนึ่งนะ รอหนูแป๊บหนึ่ง หนูกำลังเคลียร์กระถางธูปอยู่ กำลังเคลียร์กระถางธูปอยู่ค่ะ เนาะคุณฝนเนาะเอาเม็ดเดียวเลยดีกว่า คุณฝนว่าไหม คุณฝนว่าไหมเราเอาเม็ดเดียวเลยดีกว่าวันนี้เราเอาเม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวเน็ตเน็ต จบ วันนี้ใส่เสื้อยืดเพราะว่าวันนี้อยู่บ้านวันนี้มีภารกิจนิดหน่อย มีภารกิจนิดหน่อย วันนี้เราจะไปเดี๋ยวรอหนูเคลียร์กระถางธูปแป๊บหนึ่งนะ ฉันว่าใช่จริงๆด้วย เดี๋ยวรอหนูเคลียร์กระถางธูปแป๊บหนึ่งนะ มา เราจะไปที่ ลาวพัฒนาอีกมลพันธ์มึงรีบเหรอมึงรีบมึงจุดเอง มึงฟังกูนะถ้ามึงรีบมึงจุดเองเลยมึงซื้อธูปไปแล้วมึงจุดเองเลยกูนั่งอยู่ตรงเนี้ยมึงจะให้ใครลงหวยให้มึงคะกูนั่งอยู่นี่ค่ะหุ้นเขาก็ลงไปแล้ว หุ้นเขาก็ลงไปแล้วฮานอยก็ลงไปแล้วลาวมึงไม่รอกูเลยเหรอกูนั่งอยู่เนี่ยกูยังไม่ได้จับไฟแช็กจุดธูปให้มึงเลยค่ะมึงรีบมึงจุดเองเลยค่ะ มึงซื้อธูปไปจุดเองเลยหรือมึงเอามีดไปขูดต้นไม้เอาเองเลยจ้า มึงรีบเหี้ยอะไรขนาดนั้นกูเห็นเบนซ์มา2 รอบแล้ว ชิบหายคือให้กูตื่นแต่ตี 5มาจุดให้มึงเลยมั้ง คือไม่ให้กูกินไม่ให้กูนอนเลยดิกูต้องตื่นมาแล้วจุดให้มึงก่อนเลย รอ กูยังไม่ทันได้จับอะไรเลยอ่ะกูเพิ่งจะเปิดไลฟ์ได้ไม่กี่นาทีอ่ะ ได้กูลงเลย หุ้นเขาก็ลงแล้วฮานอยเขาก็ลงแล้วลาวออก สองทุ่มครึ่ง มึงใช่กูจุดแต่ตี 5เลยว่างั้นเถอะ กูต้องจุดหุ้นกูต้องจุดลาวให้มึงแต่ตี 5เลยทำลาวให้มึงแต่ตี 5เลยว่างั้นเถอะ เป็นเหี้ยอะไรรีบอะไรขนาดนั้นชิบหาย มึงเช็คดิมันอยู่กลุ่มไหนมึงเอามันออกจากกลุ่มทีชิบหายกูเดี๋ยวโทรมาปลุกกูอีกนี่ถ้ามีเบอร์โทรปลุกกูแล้วตี 4 ตี 4:30โทรปลุกกูละว่าตี 5กูเตรียมจุดธูป นั่งตากแดดทำไมแม่จุดธูปในบ้านไม่ได้ อุ๊ยอีนุ้ย มึงมาป่วนกูอีกแก แม่เอามันออกไปอีนุ้ยอะ แม่เอาอีนุ้ยออกไป อีนุ้ยมันมาป่วนหนูกูบล็อกอีนุ้ยก่อนนะเดี๋ยวกูสั่งแอดมิน บล็อกอีนุ้ยก่อน พี่เข้าใจหนูไหม หนูอะเนี่ย10 โมง หนูเพิ่งตื่น แม่เข้าใจหนูปะ แล้วหนูตื่นมาหนูอาบน้ำแต่งตัวเสร็จหนูยังไม่ได้กินข้าวสักคำเดียวเลยสาบานหนูไม่ได้กินข้าวเลย หนูมาเนี่ยหนูมาจุดธูปให้แล้ว ในกลุ่มยังไม่ลงแนวทางให้เลยค่ะ ฮานอยเขาก็ลงแล้วหุ้นก็ลงแล้วลาวออก สองทุ่มครึ่ง ให้กูจุดแต่ตี 5ต่อไปนี้เราจุดธูปตี 5กันไหมคะ เอาไหมคะทุกคน หรือต่อไปนี้เรานั้นจะเปลี่ยนเวลาจุดธูปเป็นตี 5กันดี สมาชิกทุกท่าน ทำวัดเช้าพร้อมกันเลย เอาไหม ทุกคน หรือว่าเราจะทำวัดเช้าพร้อมกันเลยดี หรือว่าเรานั้นจะทำวัดเช้าพร้อมกันเลยดี เออ <laughs> สวัสดีนะคะอ่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตจุดธูปเลยนะ ไม่อยากใจร้อน เดี๋ยวจะตี 5ไม่มีใครตื่นนะกูจะตีให้ อย่าเด้อตี 5ยังไม่ตื่น หนูก็ยังไม่ตื่น มีอยู่สองอย่างหนึ่งหนูยังไม่ตื่นกับสองยังไม่นอน หนูไลฟ์สดแบบไบโพล่าพี่เด๊ะ วันนี้ชุดเดียวนะวันนี้มีชุดเดียว วันนี้มีชุดเดียว นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ อ่ะ440คนดูใครจะเอากดตะกร้าได้เลยนะคะขอบคุณนะคะ ลูกค้าสั่งครีมสั่งอะไรก็ได้เข้าเหมือนกันลูกค้าเปิดกล่องมาจะเจอวิธีการเข้านะคะเปิดกล่องมาจะเจอวิธีการเข้านะสำหรับตอนะแต่ว่าสำหรับสีฟ้าลูกค้าจะได้เข้าเลยนะ สำหรับสีฟ้าลูกค้าจะได้เข้าเลย ไปแล้วค่ะผ่านไปแล้วจ้า ดูในกลุ่มเลยจ้าดูในกลุ่มเลยลงให้แล้ว ดูในกลุ่มได้เลยนะลงให้แล้วนะ หนูจะบอกว่าสีดำเป็นสีมงคลที่ใช้ได้ทุกวันเกิดสีดำสามารถใช้ได้ทุกวันเกิดกดตะกร้านะแม่กดตะกร้านะสีดำใช้ได้ทุกวันเกิดเพราะปีนี้ 2568นะคะสีดำเป็นสีมงคลประจำปี สีดำเป็นสีมงคลประจำปี สีดำใช้ได้ทุกวันเกิดเลย สีดำใช้ได้ทุกวันเกิดเลยนะคะ ของแท้ค่ะ1 แถม 1ของแท้ถูกต้องแล้วค่ะเป็นโปรค่ะ เป็นโปร